ว่ามี 3 ชุดใน 1 ชุดก็จะประกอบด้วยของที่ว่าแล้วก็ตัวบัตรกำนัลส่วนลด
ใช่ค่ะ ค่ะ
50% ของ B Baby นะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่ให้ง่ายๆแน่นอน คุณผู้ชมค่ะพี่มุ้ยให้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยร่วมสนุกกับทางรายการนิดนึงค่ะ
<chuckles> ค่ะ
พิมพ์คำว่า B Baby เนี่ยแหละค่ะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ ส่งเข้ามาที่ 4221980 นะคะ หรือว่าใครสะดวกอีเมลก็
ค่ะ
saturdaytalk@hotmail.com ค่ะ ส่งเข้ามาว่า B Baby แต่ทางรายการขออนุญาตจับฉลากให้นะคะ ว่าท่านใดจะได้ชุดไหนไปแต่รับรองว่าเด็ดทุกชุดแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณมุ้ยมากค่ะที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ธุรกิจดีๆ แบบนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ
อ๋อแต่ยังไม่ไปไหน วันนี้เราอยู่ที่นี่อย่างที่กล่าวคุณผู้ชมไปแล้วค่ะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากมีโซนสินค้าของแม่และเด็กที่มากมายหลากหลายขนาดนี้แล้ว ยังมีร้านอาหารที่ชื่อว่า
ค่ะ มุมค่ะ บี เบบี้ คาเฟ่ ค่ะ
B Baby Cafe
ค่ะแต่เราใช้สัญลักษณ์รอบย่อเป็น BE กำลังสามนะคะ
อ๋อ B กำลังสามคาเฟ่
ค่ะเพื่อให้มันสั้นง่ายอ่านค่ะค่ะ
อ่า เขาเล่าว่าที่นี่อร่อยนะ จริงไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วใครพาเราไปชิมคะ จะเป็นคุณมุ้ยหรือเปล่า
ค่ะก็จะเป็นลูกสาวค่ะเพราะว่า
อ๋อ
มุมเนี้ยเกิดขึ้นมาเพราะว่ามาจากเขาแหละค่ะเพราะว่าเขาคิดเขาเป็นคนชอบทำอาหารเพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารแล้วก็พอดีอาหารที่เกี่ยวกับเด็กๆอะไรเขาก็เด็กๆทานนะคะอย่างเช่นสปาเกตตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยซุปเนี่ยเขาเป็นคน
ค่ะ อืม อืม อ่า โอ้
create ขึ้นมา
create ขึ้นมา
ค่ะสูตรพิเศษอร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อยเลยค่ะ
อร่อยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
คุณจุ๊บแจงเราอยู่ที่นู่นกับ B Baby Cafe สักครู่ค่ะ
ค่ะ
ลุ้นรับของที่ระลึกจาก B Baby 3 ชิ้นพร้อม Gift Voucher ส่วนลด 50% มูลค่า 5,000 บาท เพียงพิมพ์คำว่า B Baby ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือ SMS 4221980 รับไปเลยค่ะ สินค้าจาก B Baby พร้อม Gift Voucher ท่านละ 1 รางวัล
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
บ้านอุ่นใจ คืนชีวิตใหม่ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ถึงวันนี้ผู้ผ่านการบำบัดรักษาได้สมัครใจเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท เพื่อชำระล้างจิตใจ พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อประสบนิกรชาวไทยตลอดมา
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว อุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อกี้นะคะว่าที่ B Baby เนี่ยมีในส่วนของร้านอาหารด้วยชื่อว่า B Baby Cafe ค่ะซึ่งว่าอาหารหลากหลายเลยทีเดียวค่ะเขาว่าอร่อยด้วยนะคะว่าแต่คนข้างๆของดิฉันนี่มาได้ไงคะเนี่ย
คุณคะ
อืม
ช่วงชิมช่วงทานอาหารอร่อยๆนะคะที่ฉันพลาดไม่ได้ค่ะต้องมาค่ะคุณก๊อต
อ่าเอาละค่ะมาแล้วก็มารู้จักกับคนที่ดูแลที่นี่หน่อยน้องพราวนั่งอยู่ตรงนี้สวัสดีค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
่ะ
คุณพราวเห็นว่าที่ร้านนะคะอาหารนี้เป็นมีคอนเซปต์ด้วย
อืม
ค่ะ
ยังไงเอ่ย
อร่อยสุขภาพสะอาดปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะอร่อยสุขภาพ
อร่อย สะอาด
สะอาดปลอดภัยโอ้
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัย
เป็นยังไงเนี่ยอธิบายหน่อยสิ
ก็ที่ร้านนะคะก็จะเป็นคอนเซปต์แบบครอบครัวแล้วก็ธรรมชาติอะค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือนอกจากขายอาหารขายของของคุณแม่แล้วก็ขายของเล่นของเด็กแล้วเนี่ยก็จะมียังมีอาหารอะไรเงี้ยค่ะเป็นมุมของครอบครัวนะคะ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ใช่แล้วก็อาหารเนี่ยก็จะมีหลายอย่างค่ะก็คือมีทั้ง
ค่ะ
เด็กที่เด็กชอบใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็มีที่ทานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเรียกได้ว่ามาทั้งครอบครัว
ใช่
ก็ได้เลยหนูๆเล็กๆก็มีอาหารของโปรดทานด้วยนะอ๋อนะคะอืม
ใช่ค่ะใช่
โดยส่วนใหญ่นี้คนที่มาทานร้านอาหารเนี่ยจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ที่มาซื้อของเล่นให้น้องหรือว่าจะเป็นคนทั่วไป
บางท่านอย่างเงี้ยค่ะเขาบางครอบครัวก็
ค่ะ
มาก็คือมาด้วยที่ทราบว่า บี เบบี้ เนี่ยคือขายของเล่นแล้วก็ขายเกี่ยวกับของคุณแม่ใช่
อ๋อคือตั้งใจมาซื้อสินค้าด้วย
ค่ะอืม
แล้วก็เห็นว่าเอ้ยมีมุมอาหารด้วยนะแล้วแบบช่วงนั้น
เออ
ค่ะ
อาจจะแบบเป็นกลางวันพอดีก็แวะทานหน่อยใช่หรือบางท่านเนี่ยที่บ้านอยู่แถวๆเนี้ยใช่ไหมคะก็เออมาลองแวะดูก็มีทั้ง
แวะทานซะเลยอื ม ค่ะ หมูมุ่งตรงมาทานอาหารเลย
ค่ะ
มาหาก็มี
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีเพราะว่ามาทานกาแฟอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะว่าที่
ค่ะ
เห็นก็มีเข้ามาทานเรื่อยๆตลอดทั้งวันเลย่นะ
อืม ใช
ค่ะ
เขาว่าอาหารอร่อย
อร่อยนะ
แอบได้ยินมา
ค่ะ
อ่านะคะมีอะไรมั่ง
ค่ะ
อืม
เริ่มที่เมนูแรกเลย
เริ่มไหมอืมนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นสปาเกตตี
อันนี้มาอ่ะ ค่ะ
ไข่กุ้งเส้นดำนะคะ
อ่า
ก็จะแบบ
ยังไงคะ
ออกผัดกับกะเพราอะไรเงี้ยมันจะรสแบบจัดนิดนึงแล้วก็
อืม
อืม ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็จะชอบค่ะใช่
ค่ะ อันนี้ ทำเองป่ะคะน้องพาวทำเองป่ะคะหรือว่าคิดสูตรหรือว่ายังไงคะ
ก็คิดสูตรก็คือตอนแรกพักก็เป็นคนคิดว่าเออมันน่าจะมีแบบใส่ไข่กุ้งหรือทำ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าคือตอนแรกก็คือจะเป็นคนชอบกินพวกสปาเกตตีที่เป็นว่า
ค่ะ
creamy หน่อยแบบว่า
ค่ะ
อืม
เด็กๆชอบอย่างเงี้ยเพราะตัวเองชอบอาหารแบบนั้นแต่ว่า
อืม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 
ค่ะ
พอมาก็อยากจะคิดอะไรที่มันแบบว่ารสจัดจ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้ใหญ่เพราะบางท่านก็ไม่ชอบอะไรเลี่ยนๆใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็เลยคิดอะไรที่มันแบบว่าเป็นผัดขี้เมาหรืออะไรแบบสไตล์แบบเนี้ยเออใช่ค่ะ
อืม จัดจ้านจริงคุณผู้ชมอร่อยอืม
ก็
แสดงว่าไปทานที่อื่นแล้วก็ แอบจำมานิดนึงแล้วมาปรับใช้ที่ร้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
ก็เหมือนตัวเองก็เป็นคนชอบที่แบบหาร้านอะไรที่มันอร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีคนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปทานแล้วอันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเรามา
อืม ค่ะ อืม ปิ๊งเลย
ใช้กับร้านเราได้แต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าเออเราเอา
อืม
อ่า
ของเขามาแต่ว่าเหมือนแบบเฮ้ยเราจำรสชาติเราจำรสชาติเราจำ
ค่ะเอามา adjust อืม
อ่า
สีสันหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราก็ลองมา
ค่ะ
apply สไตล์ของเราดูอะไรอย่างเงี้
อืมคือ
โดยปกติ
ยค่ะ
เหมือนคิดสูตรใหม่นั่นแหละอืม
อ่า โดยปกตินี่คือชอบทำอาหารชอบทานอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อืม ใช่ค่ะเป็นตัวเองเป็นคนชอบทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอ ทานอาหารแล้วก็เออเราติดใจจากร้านต่างๆหรือว่าจากที่แบบที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราทานใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบเฮ้ยอยากลองทำดูบ้างมันน่าสนุกดีนะแล้วเราทำ
ค่ะ
อืม
เองแล้ว
อืม
มันอร่อยด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกภูมิใจตัวเองว่าแบบเออเราก็ทำได้นะเออแล้วเราก็
อื ม แล้วก็ลูกค้าก็ชอบด้วย
ค่ะ
เออเพราะว่าอร่อยแล้ว
ใช่แล้วก็แบบเหมือนตอนแรกกว่าจะแบบออกมารสชาติแบบเนี้ยที่จริงก็ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วผ่านนะคะก็ทำหลายๆรอบแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
ให้ทั้งคุณแม่ให้
ค่ะ
พนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกคนก็แบบมาช่วย
ค่ะ ได้ลองชิมอ๋อ
ชิมแล้วก็ค่อยๆปรับ
ค่ะ
จนทุกคนโอเคใช่ค่ะ
ลงตัวอืม นะคะอ่ะโหอร่อยมากอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเข้มข้นจัดจ้านนะคะแล้วก็เส้นก็นุ่มอร่อยทีเดียวใครที่ชอบทานที่แบบว่ามีรสเผ็ดๆหน่อยนะ
อืม
ไม่เลี่ยนนะ
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้เลยแนะนำ
ใช่ค่ะใช่
นะคะอ่ะต่อไปอะไรดี
ถ้าเป็นนิสปาเกตตี้นี่จะมีขี้เมาก็จะมีออก
ค่ะ
creamy หน่อยอันนี้เด็กชอบค่ะเพราะว่าแล้วก็ผู้ใหญ่บางท่านก็ชอบด้วยเพราะว่า
อืม
คือถ้าเป็นที่นี่จริงๆมันก็มีสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะที่แบบเด็กชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่า ผู้ใหญ่บางท่านบอกเออมันเลี่ยนไปอยากจะมีแบบรสแบบเปรี้ยวๆแซมมาหน่อยอันนี้ก็คือแนะนำ
อืม ค่ะ
นี
นะคะคือ่
อ่าดูอืมดู
เอออาจจะเป็น creamy ด้วยแล้วก็รสมันก็จะมีแบบเปรี้ยวเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะมันของซอสมะเขือเทศมัน
อืม ค่ะ อ๋
อ
เข้ามาผสมด้ว
อ
ืม
ยนะคะแล้วก็ เหมือนถ้าเป็นคาโบนาร่าแบบบางผู้ใหญ่บางท่านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้า
ค่ะ ค่ะ
ชิมมันจะเลี่ยนๆเพราะหนึ่งแล้วก็ดูรู้สึกว่ามันอ้วนด้วยเพราะว่าอ่ะ
เออ
หนึ่งมันมีแต่เบคอนมีแต่แบบเขาเรียกว่าแบบชีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อันนี้แบบมีแซลมอนมันก็แบบเออยังดูแบบว่าเออสุขภาพเป็นปลาเป็นอะไรที่ไม่ดูไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าคาโบนาร่า
อืม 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 คนชอบทานซอสทานครีมนะได้เลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มันมีความ เปรี้ยวๆของตัวมะเขือเทศอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะตัดให้มันไม่เลี่ยนมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะอร่อย
เพราะว่ามีหลายท่านเคยสังเกตนะคะที่แบบว่า
อืม
ตอนแรกยังไม่มีเมนูนี้อะค่ะก็คือมีคาโบนาร่าแต่ว่ามีท่านหนึ่งแบบว่าหลายท่านเหมือนกันแบบสั่งคาโบนาร่าแล้วก็ขอซอสมะเขือเทศของเราทางร้านแล้วก็มาผสมแล้วก็
อืม ค่ะ อ๋อเหรอคะอื ม
เอ๊ะทำไมมันเลี่ยนแต่ว่าเขาบอกเขาไม่ได้ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่ามันก็คือแบบมันเป็นสไตล์เขาชอบกินอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเปรี้ยวๆด้วย
อืม ค่ะ อืม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยแบบเรามีแต่ครีมอย่างเดียวแล้วแบบ มันก็รู้สึกเลี่ยนไปอะไรเงี้ยกินแล้วมันก็ไม่เพลินอะเอออย่างงี้ยังลองมีแบบเปรี้ยวๆหน่อย <laughs> ใช่ค่ะ
อืมอร่อยอร่อย วันนี้เพลินหมดจานไหมเนี่ย อืม นะคะ
โดยปกติของทางร้านจะเป็นอาหารจานเดียวเปล่าคะ
อาหารใช่ค่ะเน้นอาหารจานเดียวแล้วก็อาจจะมีอย่างงี้ค่ะเป็นสลัดอย่างนี้เป็นสลัด
อืม อืมอันนี้สลัดอะไรเอ่ย
กุ้งทูน่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อ
มีทั้งกุ้งและทูน่าก็คือก็ เป็นเพื่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วทานแล้วก็ไม่อ้วนสำหรับ
ค่ะอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
คุณจุ๊บแจง
สาวๆที่ไม่อยากจะ
ใส่เลย
กินทานแล้วก็ไม่รู้สึกว่า
อ๋อเดี๋ยว
ค่ะ
จะอ้วนแล้วก็เป็นได้สุขภาพค่ะ
นะ ต้องทานกับซอสด้วย ซอสอะไรไหม
อานี่ค่ะเป็นน้ำสลัดของเราเป็นแบบออกยำๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
creamy อะไรอย่างงี้แล้วก็ถ้าสมมุติเด็ก
ค่ะ
เด็กทานใช่ไหมคะก็เราสามารถแยกพริกออกมาได้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า
อืม
ใช่
นี่ก็คือจะเป็นผู้ใหญ่ทานก็จะมีพริก
ก็จะมีพริกแซมมาหน่อยอะค่ะ
อ่านะคะแต่ก็ไม่ได้เผ็ดมากหรอกนะถ้าทาง
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้เผ็ด
ใช่ไหมคะ อืม
อันนี้นี่ดีต่อสุขภาพนะไม่อ้วน
มากค่ะ ใช่ค่ะไม่อ้วนก็มีตะไคร้ใช่ไหมคะที่เห็น
ค่ะ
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 ที่นี่มีเมนูสลัด หลากหลายมากมาย
ใช่ค่ะอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบออกแบบซีฟูดหน่อยนะคะก็คือแบบแล้วก็มีเห็ดหลายๆอย่างเอามาทอดมาเพราะว่า
อืม นี่คือเห็ดอืมทั้งหมด
ค่ะเป็นเห็ดทอดค่ะก็คือแบบว่าตอนแรกเนี่ยก็แบบเออคิด
อืม
เคยทานร้านหนึ่งอะค่ะแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีมันมีแต่ซีฟูดมีอะไรถามว่ารสแบบซอสมันอร่อยมากแล้วแบบเหมือนแบบเฮ้ยแต่มันรู้สึกว่าอยากจะได้แบบความกรุบ
อืม อืม
อ
กรอบ
อื
นิดหืนึ่ง
ม
ม
ให้แซมเข้าไปมันก็จะทานแล้วเพลินใช่ไหมคะก็เลยแบบลองใส่เป็น
ค่ะ อืม
เห็ด แบบหลายๆชนิดอะค่ะมาทอดแล้วมันก็เห็ดหลายๆชนิดเนี่ยถ้ากินรวมกันก็มีประโยชน์มากๆ
อืม
อ่าใช่
ด้วยใช่ค่ะ
มีชนิดไหนบ้างอะคะ
ก็มีเห็ดเข็มทองนะคะที่เห็นแล้วก็มี
ค่ะอืม เอาหลากหลายให้เลือกเนาะ
ใช่มันมีหลากหลายใช่ค่ะมี
ค่ะทอดกรอบๆอืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็กับน้ำยำนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าทางจะจัดจ้านน่าดู
ใช่
ลองดูนะคะ
อันนี้สำหรับคนที่แบบชอบจัดจ้านจริงๆอันนี้ยิ่งกว่าอันนี้อีก
อ๋
อืม
<chuckles> ค่ะ
อ
จะเป็นซีฟูดหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณ
วิอร่อยมากน้ำยำอืมวิการทานน้ำราดลงไปป่ะ น้ำเปล่า
ใช่ค่ะก็คือแล้วแต่ท่านน่ะค่ะบางท่านก็ราดกระจายลงไปใช่แต่ว่า
ราดลงไปเลยอ๋อ
หรืออาจจะจิ้ม
อันนี้มันมีของทอดด้วยไงคะก็ถ้าเกิดเราราดไปแล้วเดี๋ยวอาจจะ
อืม ตัวนี้อ๋อก็คือตักเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่าโอเค
นิ่มหรือเปล่า บางครั้งก็ ทาจิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
โอ้แล้วก็นี่ยกมาทั้งทะเลเลยนะ
ทั้งเล <chuckles>
นะอ่ะโอเคต่อไป
ค่ะ
มีอะไรอีกคะ
ก็ มีซุปค่ะซุป
ซุป
อืม
ที่แบบเป็นซุปผักขมค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีใส่เห็ดด้วยเห็ดเข็มทองใช่ค่ะเห็ดเข็ม
ค่ะ อืม
อันนี้ที่บอกว่าใส่เห็ด3อย่าง
ทองเข้าไปด้วย
ใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้มีเห็ดเข็มทองอย่างเดียวอะค่ะใช่
เห็ดเข็มทองอ๋อ
ค่ะ
ก็คือให้กินรู้สึกว่าได้รสชาติของเนื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งเนื้อ
ตรงนี้
ผักโขมแล้วก็เนื้อเห็ดอะค่ะใช่
อืม
ก็คือที่จริงแล้วเนี่ย เราเห็นแบบบางร้านอย่างเงี้ยเขาก็แบบเป็นซุปเป็นครีมจริงๆใช่ไหมคะแต่ว่ามันทานแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามัน
อืม
มันมีเนื้อใช่ใช่อืมอืม
ได้รส รสชาตินั้นแต่นี่เราพยายามให้แบบ ให้คนทานเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออได้รับตรงนั้นได้ทานเนื้อ
ค่ะ อืม
อืมเข้ม
จริงๆแล้วแบบ
ใช่
ข้นอ่ะ
คือมันเข้มข้นด้วยเนื้อของตัวผักโขม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
กับเห็ด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหมือนแบบว่ามันมีไม่มีแต่ครีมอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
อ่า
อืม
ค่ะใช่
แล้วทานไปนะ
อร่อยนะ แล้วก็ไม่คือจะบอกว่าคุณผู้ชม
เข้ากับเห็ดอ่ะ
แล้วเด็กชอบ
เอาลูกๆมาทานผักอย่างเงี้ยดีไง
ใช
อืม
เพราะว่ามันมีรสชาติที่มันไม่ขม
่ ใช่ค่ะ
อร่อยหอมอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเด็กก็แบบที่ไม่ชอบทานผักแบบอย่างเงี้ยค่ะก็
รับรองกินได้เป็นถ้วยอ่ะ อืม
อืม
ถ้าทานแบบนี้อาจจะแบบเออเราอาจจะอร่อยทานง่ายขึ้นอาใช่ค่ะ
อืม ทานง่ายขึ้นเออ ใช่ นะคะอ่ะ ที่เห็นตรงหน้านี่คือแค่บางส่วนที่แบบ เหมือนแบบลูกค้าชอบสั่งนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวเครื่องดื่มที่อยู่ตรงหน้าด้วยอันนี้อะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นมิลเชคค่ะ
อืม
ค่ะโอ้โห
ก็ เราก็จะมีสูตรครีมนมพิเศษนะคะก็คือทานแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบรสชาตินมเข้มข้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
ซึ่งอันนี้ก็คือเหมาะกับเด็ก็
เด กๆเด็กชอบค่ะเด็กชอบมันจะหวานๆมันๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็กาแฟที่นี่
ๆอุ้ย
กาแฟก็เป็น
ก็ไม่ธรรมดานะเห็นว่าเป็นอะไรนะอาราบิก้าที่ได้รางวัลเชียวนะ
ใช่ค่ะอันนี้
อืม
ใช่ไหมคะ
เป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะใช่แล้วก็เพราะว่าที่นี่คิดสูตรคาราเมลแบบ
อ่า
ค่ะ
พิเศษของทางร้านเลยอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็น
ใช่ก็จะเป็น
อร่อย
กาแฟ signature ของร้าน
ใช่ค่ะ <chuckles> ก็คือแบบใครที่ทราบว่าอันนี้อร่อยเขาก็จะมาสั่งค่ะจะสั่งตลอด
ค่ะ เห็นว่าลูกค้าชอบทานมากเลยนะชอบดื่มมากเลย
เอออร่อยหอมหอมอ๋อหอม
เพราะกลิ่นมันจะหอม อืม
แล้ว
ใช่ค่ะมันเข้มข้น
ตัวนมเออใช่มันรู้สึก
อืม
ตัวนมเนี่ยมันจะแบบเข้มข้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีความมันความอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เข้ากับกาแฟมาก
ใช่
เอออร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมดยังคะ
หมดแล้วเอ้ยเดี๋ยว
อืม
ยังไม่หมดยังมีของหวานค่ะคุณก๊อต
ค่ะ
เอาแหละคุณผู้ชมค่ะที่นี่ก็ของคาวน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมีของหวานที่นี่เตรียมไว้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของเด็ดที่นี่คือ
เป็นพานาคอตต้าค่ะพีชค่ะ
อ่า
ค่ะโอ้โห
ก็คือทานกับพีชแล้วก็ซอสแบบ
ค่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆของมะม่วงแล้วก็มีพีชด้วย
ค่ะอืม
เอาละลุยแล้วค่ะ
ทานด้วยกันค่ะ
อันนี้ตัวเนื้อนี่เป็นเหมือนแครกเกอร์บด
ใช่ค่ะเหมือนแบบให้มันกรุบกรอบนิดนึง
ละเอียดเนาะ เป็นฐานแน่นๆหน่อยอ๋อ
ใช่ค่ะทานด้วยกัน
อร่อยมากอ่ะ
อันนี้นี่เราราด เป็นซอสมะม่วงหรือเปล่าคะ
ค่ะซอสมะม่วง
รสชาติ
อืม
ค่ะมะม่วงให้มันหอมๆ
ไงคะ
อืม
มันก็จะเข้ากันกับพีชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
น้องพราวคะคุณผู้ชมเห็นพวกพี่ทานแล้วอยากจะ
ค่ะ
อืม
มาที่ร้านแล้วบอกทางมาหน่อยค่ะ
ค่ะก็อยู่ตรงข้ามกับทาวน์อินทาวน์นะคะอยู่
อืม
ค่ะ
ถนนประดิษฐ์มนุธรรมค่ะเลียบ
ค่ะ
ค่ะ
ทางด่วนค่ะ
มีเบอร์โทรไหม
อืม
029339611ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีเว็บไซต์ให้เข้ามาดูข้อมูลก่อน
ค่ะ ก็www.bebbaby.com นะคะ be แล้วก็ ขีดตรงกลางค่ะแล้วก็
ค่ะ
bebe ค่ะ .com ค่ะใช่
อืม
ค่ะ
อืมร้านเปิดปิดกี่โมงคะน้องพราว
10โมงถึง4ทุ่มค่ะ
มาได้เลยทุกวัน
ค่ะทุก
ค่ะ
อ่านะ
วันเลยค่ะ
อ๋อ
คะอ่ะ
แล้ววันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานนะคะขนมนะคะหรือว่าอาหารอร่อยๆที่ร้านนะคะทางร้านมี
อืม
voucher มาแจกค่ะมูลค่า500บาทจำนวน3ใบค่ะให้ร่วมสนุกกับทางรายการง่ายๆเลยค่ะพิมพ์มานะคะว่าเมนูอาหารที่ทางร้านแนะนำในวันนี้นะคะเลือกมาเลยค่ะ1เมนูส่ง
อืม
SMS มาค่ะ4221980หรือว่าอีเมล saturdaytalk@hotmail.com ค่ะมี 3ใบ
อ่า มีสามใบเมนูไหนก็ได้ที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ เลือกมา1เมนู
เลือกมาหนึ่งเมนูแอบกระซิบว่านี่อร่อยด้วยอร่อยมากด้วย
นี่
<laughs> นะคะแต่ว่าใครชอบเมนูไหนอร่อยทุกจานส่งมาเถอะค่ะนะคะหรือถ้ายังไงแวะมาดูสินค้าก็ได้ที่นี่นะคะมีสินค้าตั้งแต่ของคุณแม่
ค่ะ ค่ะ คุณแม่
ยันคุณลูกโตเลยเยอะจริงๆก็เรียกว่าครบวงจรวันนี้ต้องขอบคุณน้องพราวมากนะคะที่มา
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเมนูอะไรนะอร่อย
สุขภาพสะอาดปลอดภัยค่ะ
นะคะแวะมาทานได้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอะไรคิด
ร้าน บี เบบี้ คาเฟ่ มอบ gift voucher มูลค่า 500 บาทสำหรับรับประทานอาหารที่ร้าน เพียงพิมพ์ชื่อเมนูที่แนะนำในวันนี้มา 1 เมนู ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือ SMS 4221980 รีบๆส่งเข้ามานะคะ gift voucher มีรอคุณผู้ชมอยู่จำนวน 3 ใบค่ะ
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
บ้านอุ่นใจ คืนชีวิตใหม่ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ถึงวันนี้ผู้ผ่านการบำบัดรักษาได้สมัครใจเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท เพื่อชำระล้างจิตใจ พร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่